แตก
เอาแบบนี้เลยบ่
เออแบบนั้นแหละ
บ่แบบน้ำไป
ไม่แบบนั้นแหละ
บ่มั่นใจฮือ
ก็แกะออก อันนี้นิดนึงก่อนวะ
บ่มั่นใจ
ทำอะไรอะให้มันมีความมั่นใจหน่อย เราจะทำอะไรอะ
อ้ามติดนะ
ติดอะไร
สติ๊กเกอร์ไง
ติดเคยเป็น
ทำไมสาวมาจากที่ไหนครับเยอะแยะเลยนี่
โอ้ยทำไมต้องตั้งชื่อว่าอ้ำไปเลยนะพี่
ฮะ
ไป
เอาถอยคนหลังไม่ถอยคนหลัง
อ่ะไปไหนอ่ะ เดี๋ยวดูสาวก่อนค่อยไป
เฮ้ยชนแมว
ไปไหน
อะไร
ตรงสิ
เห็นสาวไม่ได้เลยพี่อ่ะ
ฮะ
พี่เห็นสาวทีไรพี่เขิน
เล็งวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เต็งเล็งยังอ่ะ
เสี่ยวตรงนี้สิ
เอาให้
แมนครับ
เอาให้ตรงคือหำเป็ดเลยนะนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้โห
ก็เคยเห็นสาวแคทนะโอ้ย
เออ
stop ก่อนดิ stop ก่อนดิเรามานี่ ผมลงไปแล้ว พูดเอามาจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ทำอะไรไม่สร้างสรรค์ไม่รู้จะคิดโตแล้ว
ส่งมาทางไลน์กลุ่ม เออมันเป็นแล้ว ส่งมาทางไลน์กลุ่ม
เอาห่างจังสำนีติเรือเอาคืนนี้
ขึ้นขึ้นอีก
เอาเรื่องผม
ขึ้นอีก
ขัดออก
พอพอ
ไปพูดว่า
ตรงอยู่วะ
เออเอาไปโพสต์วะผมลบแล้ว หาไม่เจอแล้ว
กลางยังอ่ะ
เอาเขาลงมาพูดเองเนาะผม
กลางยัง
กลางแล้ว
ก็เขียนกล้องไว้พอดี
คนแนมแหม
กลางแล้ว ถ้าถ้าติดไม่สวยติดใหม่นะครับ โอเคไหม
บอแล้ว
เอ้า
แต่ก็ไม่มีก็คือลอง
ไอ้บอยน่ะ
หนูถ้าถ้าติดสติกเกอร์สาวใช่ไหม
มันจะได้ไหมเนี่ย
เออ ได้รับรอง
กินเวลาไปแปดนาที
เฮ้ยวัยรุ่นมาว่ะ มีรถมาแล้ว
บอกให้ตีเองกับบตีดู
เอามันก็ต้องเจะของติดให้สิ
มันถึงจะค้างเนาะผมว่า
แล้วมันถึงจะขัง ถ้าติดไม่สวยเอาแผ่นใหม่เลยนะ อย่าสั่นดิ
ใครใครวะ ไอ้คิดได้ไหนกัน
ตายแบบ
รูปๆน้ำ
โอ๊ย
แม้ม
ลูกั
นเป็นฟองอีหลีดิ
บอเป็นน่ะเรียบน่ะ
โอ้เจ้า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 
จะว่าคอยตีระดับใด
ฮะ
เรียบ
ระดับสามสิบเซน
ถ้าคือมันคือมันคือ
ให้คอยตีให้ไหม
มันคือเขลงตามนั้นวะ
เขอะไรโบเข
เค
ตรง
เอา
แต่อารมณ์แบบ
แล้ว
ตรงไหม
ตรงอยู่
เค เค ฟัง
มึงอะค่ะ
ฟังปีมันคืน
เห็นไหม
ฟังปีมันคืนฟังนี้มันลง
อ้าวก็อันนี้มันบ่ตรงอยู่เนาะ ตรงไหมพี่แซมตรงไหม
ส่งแล้ว
บ่
นั่นเห็นไหมไอ้แซมยังบอกว่าตรงเลยไอ้แซมเนาะ
รอยยุงกัด
เจ้าก็วัดเบิ่งหวะ
เออ
เออ
เอาวัดเบิ่งเอา
มึงดูเยี่ยม
อันน่ะ เห็นบ่
เยี่ยม
แอมเบิ่งแหน่
เออวะเบี้ยววะ
มันก็ต่างกันหน่อยเดียวนึงไหม
ฮะ
หน่อยเดียวนึง
วัดไม้เบิ่งเอาวัดไม้เบิ่งเอาคือจังบ่
หน่อยเดียว
เห็นบ่นั่นฟังทั้งผีมันห่างหลาย ฟังทั้งผีมันห่างหน่อย
บ่เพิ่นเพิ่นวัดกับอันนี้
ฮะ
เออวัดกันอันนี้ได้ล่ะ
เพิ่น เออ อันนี้อะมันเบี้ยว มีดคนละเล่มไหม
เออ
ฮะ มีดคนละเล่มไหม
อืม
เออ
เอา
มาทีไรบรรลัยทุกทีครับ
เอาโว้ยแล้วว่าให้รูปไปในกดปุ่มสีขาวเด้อ
ปุ่มสีขาวเหรอ
อืม
เหมียวมานี่
เจ้าของมาเอานั่นลงก่อน
สวยเอ้ย
เอาฟังทั้งผุนลงก่อน
ถ่ายได้อยู่
เอาทั้งผุนเออ นั่นแหละ มันก็บังตัว
นี่เขาเอิ้นปานน้ำฝนบ่
น่ะค่อยบอก
บ่แม่นมัน
ค่อยบอกแล้วว่ามันต้องบัง
บอกว่ามันบ่บังดอกคันเอาลงถูกทางอะจับไว้บัง ปล่อยทั้งผุนลงมาก่อน
บัง
มันบ่บัง เฮ้ย เอาลงบ่ได้วะ
ผ่านแล้ว
น่ะ
ถูกแล้วฝั่งนั้นลงฝั่งก่อนฝั่งนี้
เอานั่นค่อยบอกแล้วว่ามันต้องบัง
บังก็บ่เป็นหยังเดะล่ะใครมันบังแหน่
เออทายเถอะค่อยหอนแล้วทายให้แน่กล่องสวย ส่งให้น้ำเด้อ โอ้โห พี่เอกค่อยขอลงก่อนเด้อรอบนี้
ทำไมต้องขอร้องลงแล้วจะเสร็จแล้ว
แต่ละคน มามามาทายมาทายมาทายอ่ะมา
ไปติล่ะสามคนติล่ะ
มากลับมาติล่ะ
อืม เล่นแมวจนติดเสื้อหมดแล้วน่ะ
คนเธอ
ก็ขนไง ติดเสื้อ
แหมของผมก็มีแมวดิ
แม่นอยู่ติ
อืม
ไลน์ปะ
หนูเข้าได้ไหม
หนูเข้าได้ไหม
เด้ย
เอ้ย
พูดเรื่องอะไร
เอาไปให้เอาไปให้กล้องแกได้ วิอย่าเพิ่งเปิดแสงก่อนอืม
ไอพี่คนนี้อ่ะ
ว่าจะเอารถไปล้างด้วยขี้เกียจ
แสงมันสุดแล้วอ่ะ
อ่ะถ่ายรูปให้นะ
แสงมันสุดแล้ว
อ่ะถ่ายรูปให้นะ
ถ่ายแบบไหน
ถ่ายรูปธรรมดาตัวเนาะ
ถ่ายแนวนอนแนวตั้ง
เดี๋ยวตาม
เนื้อตั้ง
แนวตั้งบ่
อืม
เออตามสาวบลูเบอรี่ กองแตกแปะกองแตกแปะ ทำท่าเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยวะโอ้
อุ้ย
แบบ
เออทำสิไหน
เออแบบ
ฮะ
ให้
เอออะไรจิ้มตูดกู
ให้ให้สองคนขึ้นนั่งบนบนกันชนอะ
เออ
ไอ้เหี้ย
แล้ว
คือนั่ง
แล้วอีกคนหนึ่งก็แบบ
อืม
ทำท่าแบบเหมือนแบบไอ้นี่หน่อยส
อืม
เออิพี่ขอนั่งอ้ำอยู่กลางเถอะ
เฮ้ย
แล้วก็นั่งแล้วก็เอาเอาขาไขว้อะ
มันจิ้มตูด เออว่ะอันนี้มันจิ้มตูดนะ
อืม โอ้
เฮ้ย
พี่หาดิ
ตรงนี้ตรงนั้นมันนั่งไม่ได้
หางแก้ว
นั่นแหละ คนหนึ่งยืน ตรงกลางยืนอะไรอะ
อืม
โอ้ยอย่าคำดิล่ะ
เอาไทยไทยรวยไปแต่
เออ
เหมือนหลุดวันนั้นเลยว่ะ
เนาะ
อืม
อ้าวผมถ่ายบ่งามจะว่าผมเด้อ
อืม
ว่า
ว่า
ว่าอหย่าง
ก็จะทายขอบบางงานเนาะค่อยก็ว่าจ้ะ
ทำไมเสื้อสีชมพูได้อาบน้ำไหมเนี่ย
ถ่ายคลิปด้วยก็ได้
เนาะ
ทำไม
เสื้อสีชมพูได้อาบน้ำไหมเนี่ย
ทำไม
ถ่ายคลิปยัง
ฮะ
ถ่ายวิดีโอเอง
ถ่ายวิดีโอให้แหน่จัก
จะ
นาทีนึง
อืมติดหนึ่ง
อืม ติดนึง
ติดนึงเหรอ
ใช่อือเข้าไปไกลแท้
สวัสดีวัยรุ่น
เข้าไปไกลแท้อุ้ย
สวัสดีนะครับฮะอะไรนะ
พากให้ด้วย พากให้ด้วย
ภาคให้น้ำ
ภาค
ภาค
ภาคอะไร
เว้าให้น้ำ
อ๋อ
เออ
รีวิว รีวิว
เออรีวิว
โอ้ แม่ง
แปดบ่
ทุกคนดู
ฮะ
แปดบ่
แปดยัง <laughs> ใครว่าเจ้าบ่ต้องผ่าอย่างน้อยแล้วใครว่าเจ้าหัวก่อนอันดับแรกอะจริง ๆ
อ่า
ไม่กับแบบเจ้าถ่ายมาแล้วเจะกันว่าถ่ายสามสาวนี่ล่ะ
ฮะ อ๋ อ
ทีละคนทีละคนกัน
พอแล้ว
เฮ้ยคอยมากันเลยวะ
มันเลยหนึ่งนาทีแล้วมั้ง
อ่าอ่าอ่าโอ้โหอ่ะ
ก้นอัว
โอ้หนู
เป็นว่าข่อยอ่อนอัวไป
อืม
โอ้
คนรัวแปลว่าอย่าง
ปวดหัวไปว่าหยัง
แต่ติล่ะ
ไม่รู้
ก็ไม่รู้แปลว่าอะไร
ไม่ต้องมายุ่งวุ่นวาย
เอออ่อนอัว
เออ ไม่ยุ่งก็ได้
เออ เออ ไปแล้ว
สวย
เกลียดเราหนึ่ง
ปวดหัวเลยได้ป๋า
อืม
กูจำเลยจริง
นูเขาเขาบอกว่าเขาเขียนเดินเขาทายสอดรถมา
ไม่ส่งให้กูหมดเลยกูจะเอาไปทำคลิปนะ
เออ เจ เจแคทเดี๋ยวเพิ่นนี้ก็บ้านคือเสียต่อนะ
ให้คลิปลง ส่งให้กูหมดเลย
อ๋อ ไอ้วัยรุ่นมันกวดนะ
อืม
เอามาอีกแผ่นหนึ่ง
เอาไปใส่
ติดรถอยู่บ้าน
อืม
อ๋อ
ลีลาจั่งซี้แหล้ว
บ่มีของฟรีติวะ
อะ
ของฟรีไหม
คน คนลีลาไหม
โอ้โห
แปะ ไปเอาในรถ ให้ ให้ ไอ้นี่ก็ได้ตั่ว ในรถมันมีอยู่เดะล่ะ
เรื่องใครกูกลัววะ
นี่บะ
บ่มีดอกมาพูดเล่น
อันสุดท้ายมึงหายให้กูอ่า
ก็บอกว่าเอาไปติ๊กกับไอ้อย่างก็
โอ้ถ่ายเอามา
ทรงลาบ
เอาเอาไปเอามาให้แผ่นหนึ่งสิเอาไปติดรถ
บอก
กระบะอยู่บ้าน
กูมานอน มามาได้โดนน้ำ
อืม
สาวๆมีแฟนยังมี
โสด
สิงไหม
อะไรนะ โสดไอ้คำว่าโสดทำไมมันยาวแท้
เดี๋ยว
เอาถามรู้ว่าโสดแต่สิงไหม
ฮะ ฮะ โสดไอ้คำว่าโสดทำไมมันยาวแท้
สิ่งขอคิดเบิ่งก่อน
ฮะ
สิ่งขอคิดเบิ่งก่อน
เออ
เกิดเรื่องจริงสิงข่าวหรือไอโยอ่ะ
อ้าวทำไมว่าคำสุดท้ายนี้ต้องทำไมต้องคิดนาน
เออทำไมต้องยาวด้วยโสดคำว่าโสดอะทำไมมันต้องยาวด้วยเอา
โสดเออ
โสดอยู่หรือยังนะหนึ่งสอง